สบายดีพี่น้อง มามามาพี่น้องมากินเนื้อย่าง เนื้อย่าง ก้มหน้าก้มตาคักแท้ พ่อยุทธ <laughs> พ่อกระเทยหลายก็แก้ผ้าเลย พ่อยุทธฮ้อนหลายพี่น้อง
เลยบอกมากินแจ่วฮ้อนใส่เนื้อย่างใส่ไฟใส่ฮ้อน
น้องงุ่นว่าหมาก็เห่าแม่งเอ้ย กูย้านมัน <laughs> น้องงุ่นว่า น้องงุ่นย้านหมาเห่า มีหน้าที่เห่าให้มันเห่าไป เดี๋ยวแม่สิพาไปไต่เอา นี่สาวๆ อยู่ทางพี้ สาวๆ ชมพู่ น้องเปิ้ล อยู่นี่แต่ผลไม้ อันน้ององุ่นก็หวัดดีแม่ลูก น้ององุ่น เห็นไป มีแต่ซื้อผลไม้เด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินเนื้อย่างวันนี้
ซื้อผลไม้
ซื้อเนื้อย่างมาให้ลูกๆ แม่ใหม่แล้วบัดนี้นางองุ่นเปิ้ล
กินบ่ทันติ นั่นเหรอ
หม้อใหม่ จังได้หม้อใหม่แล้ว เอาเลยเหรอ ลองแค่ดูสิ อวยมาหาสิค่ะ ไปหยิบว่ากล้าอวยมาฮ้อน ย่านไขมันเปื่อย
สิละลายเนาะ
ไขมันสิละลาย
เอาน้ำใส่หน่อย
หยิบย่านไขมันมันละลาย
บ่ได้ดีกว่า
ไม่หยังล่ะ ไม่หยัง อันนั้นคือระเบิด
ใส่น้ำใส่ ฮ้อนแฮงพี่น้อง แล้วเราก็ยังมีกุ้ง ขออนุญาตใส่เมนู มีกุ้งซื้อมาแต่พุ้นเหรอครับ แต่ตลาดลาว
จักตัวเลยค่ะ
ตั้งแต่ตลาดลาว น้องมูลเอาไหม ฮะ เอา วันที่ไปบางปะกงก็ฝากลูกหลานซื้อมาให้
มา มาพี่น้อง
เอ้า โทรหาใคร
นี่ยังค่ะ
โทรศัพท์อะไรไม่ยังเสียงโทรหาไปบุ
นี่พี่น้อง ในเป่า หวัดดีพี่น้อง นี่แหละตำรวจใหม่พี่น้อง ลืมแนะนำตำรวจใหม่ ของเป่า
ก็เป็นหมกปุกแต่ห้อนไหล
ที่เจอนะจ๊ะ บ่มีพัดลมเนาะ
บ่มีพัดลม
ไปนอนดินไปฟุกไป
เปิดเตี้ยกระดูกดิกเข้าห้องแล้ว เปิดบ่ได้เปิดมาเรียนพาวงอะไรเนี่ย
<laughs> อีดุกดิกล่ะ มามามาพี่น้อง
เวลามากินเพื่ออากาศก็คือนะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากัดโดนๆจังสิได้ เข้าบ้านจังสิกินบ่เฝ้า ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
<laughs> น้องงนหาแล้ว หาก็เห็นสิ
กูใจกูใจกูใจบ่
มาเด้อพี่น้อง อยู่บ้านแทน อำเภอโกสุม
ใส่
อยู่ไส
จังหวัดมหาสารคาม
ครอบครัวบ่เคยในบ่ไม่กินมาอยู่กับสิ่งนั้นกันยังจังซี่ติ อ่านบ่ บ่ใครได้พ้อกันซ้ำ เข้าห้องไผห้องมัน
อืม
มีแป๊ดบัดน่ะ
กินกิน
เห็นกันได้ยากแบบนั้น
อักไผอักมันเลยจ้ะ
เป็นที่ไรเลยครับ
อืม
กินบ่ได้
ไม่กินบ่ได้ก็บ่กินปลา
อื้อหือ
กินแอปเปิ้ล
อุ๊ย
สองยายมันยายบุตรนอนนั่นปูสาดซ้ำพ่อเจ้าของนอนได้เลย
ฮ้อนกระดอกก็บ่ไปนอนนำยาย เอา คือบ่เอิ้นกันเข้าไป มาเด้อพี่น้อง
ร้อน มันก็ผักเลย มังสวิรัติ
ดีแล้วข้อยจั่งบ่อ้วน
ไม่จริง ขอถุง
อะไร
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
เออ
เออ
<laughs> น้ำจิ้มเนื้อย่างก็บ่แซ่บบ่แซ่บพี่น้อง เว้าจั่งซี้ล่ะ
ส้มจะน้ำส้มสายชู
มันเป็นเอาอิหยังใส่บุ ไปเป็นกลิ่นไปทางใดบุเป็นกลิ่นแปลกๆ
มันน้ำแข็ง
กุ้งลอยเลยน้องเงิน มึงบ่กินเป็นเนื้อย่าง
หนึ่งกุ้งหนึ่งกุ้งหนึ่ง
กินย่างไว้สองสามเท่า ไม่บุดกินบ่ทันย่างไว้ให้
มันบ่ฮ้อนติ
ป๊าดมีบุตรว่าฮ้อน
มันบ่ฮ้อน
เปิดพัดลมให้เราไป
เปิดก็ฮ้อนคือเก่า บอกให้ไปอยู่ในห้องแอร์สองเฒ่าก็บ่ไป แพ้แอร์เป็นดาววันศุกร์แล้ว ยายบุตรแพ้แอร์ เด็กหญิงดาววันศุกร์ นางเอกดาววันศุกร์ แพ้แอร์
ว้าวพี่
ตา
จะไม่ผิดทำไม เกิน
เอาพอเพื่อน้ำสไปมา
ใช่นี่แล้วมันจะระเบิดมัน
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องงุ่นด้วย สวัสดีค่ะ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 
ห่วย เหงื่อค่าย
หนึ่งกุ้งหนึ่ง